ผมพอแล้วเป็นลูกน้องเขาชาติหน้าผมก็ไม่รวย อยากจะตั้งแถวมาแบบที่เฮียบอกผมอยากทำที่สุดในชีวิตเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครใครมองแม่งเสือกเห็น
กูจะไปของกูเองแล้วกูจะกลับมาเหยียบหน้ามึง
คือธุรกิจหมื่นล้าน
งานกูมีกฎข้อเดียวถ้าไม่ไหวก็ลาวกลับบ้านให้แม่มึงเลี้ยงไป
ลองวัดกันดู ว่าใครจะร่วงก่อน
กลายเป็น Talk of the Town ไปแล้ว ซีรีส์ไทยใน Netflix สงครามส่งด่วนซีรีส์ไทยที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริง นอกจากจะมีการพูดถึงในโลกออนไลน์แล้ว แม้แต่นักรีวิวต่างชาติยังแนะนำให้ดูซีรีส์ไทยเรื่องนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch Studio ครับ จริงๆ แล้วนะครับ ซีรีส์ Netflix อย่างสงครามส่งด่วนหรือว่า madunicon ซีรีส์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณคมสันแซ่ลี CEO ผู้บุกเบิกบริษัท Flash Express จริงๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมตั้งใจจะทำคอนเทนต์เรื่องนี้ ตั้งแต่ตอนที่ Netflix นะครับ ปล่อยตัวอย่างออกมาใหม่ๆ แต่ว่าด้วยความที่ผมนะครับติดทำคอนเทนต์อื่น ก็เลยต้องยกยอดนะครับ เอาสงครามส่งด่วนมาพูดถึงในคลิปนี้ กับซีรีส์ไทยที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในตอนนี้นะครับ โดยเฉพาะในเว็บ IMDB ที่ madunicon หรือว่าสงครามส่งด่วนได้รับคะแนนสูงถึง 8.6 เต็ม 10 แล้วก็ด้วยความดีงามของเนื้อเรื่องนะครับ ก็ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในโลกออนไลน์รวมไปถึงยูทูบเบอร์ต่างชาติสายรีวิวนะครับ ที่ยังต้องออกมารีวิวหรือว่าแนะนำซีรีส์ไทยเรื่องนี้ โดยที่ทางยูทูบเบอร์ต่างชาตินะครับ เขาแนะนำว่าเป็นซีรีส์ที่อ้างอิงมาจากเรื่องจริง แต่ว่ามีการแต่งเติมในเรื่องให้สนุกขึ้น แม้ว่าจะเป็นเรื่องของการทรยศหักหลัง ชิงไหวชิงพริบ หนังเป็นเรื่องของการเดินทางจากผ้าขี้ริ้วไปสู่ความร่ำรวยในท้ายที่สุด เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้นะครับเต็มไปด้วยความเฉียบคม รวดเร็ว ทรงพลัง และเต็มไปด้วยบทสนทนา มีการสนทนาโต้ตอบอย่างรวดเร็ว madunicon เป็นเรื่องราวของสันติ ผู้ที่มีเพียงภาษาจีน ที่เป็นสมบัติติดตัว เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อสร้างตัว ซึ่งในเวลาต่อมาได้สร้างสตาร์ทอัพขนส่ง โดยมีโปรแกรมเมอร์ที่นิสัยแปลกประหลาด และนักการเงินเป็นผู้ร่วมก่อตั้งสำหรับในการแข่งขันทางด้านธุรกิจที่ต้องแข่งขันกันในด้านของความรวดเร็ว สันติต้องเสี่ยงทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด ซีรีส์เรื่องนี้ถ่ายทำที่ประเทศไทย โดยสตูดิโอจาก GDH 59 Mad Unicorn เป็นเรื่องราวสุดมันที่น่าติดตาม นักแสดงนำทั้ง 3 คนต่างมีบุคลิกที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว นักแสดงแสดงได้ดี ทั้งอ่อนไหวและน่าดึงดูด จนทำให้คุณเชื่อว่าตัวละครของพวกเขาต้องทุ่มเททุกอย่างที่มีในตะกร้าใบเดียว ต่อสู้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ ไม่ต่างจากการต่อสู้ระหว่างเดวิดกับโกไลแอธการกำกับก็ลื่นไหลและแม่นยำ เหตุการณ์และอารมณ์ของตัวละครที่ขึ้นขึ้นลงลงทำให้สถานการณ์ในซีรีส์ดูตื่นเต้นและน่าติดตาม และนอกจากนี้นะครับในช่วงท้ายของคลิปรีวิวทางแอดมินนะครับเขาได้บอกว่า เขาให้คะแนน Mad Unicorn นะครับอยู่ที่ 4 เต็ม 5 เขาบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับมันเข้มข้นสร้างแรงบันดาลใจและน่าติดตาม ถึงแม้ว่าตัวละครอย่างสันติจะมีข้อบกพร่อง แต่ว่าผู้ชมนะครับจะติดตามและเป็นกำลังใจให้เขาต่อไปทุกย่างก้าว เอาละครับ และก่อนที่เราจะไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับ เดี๋ยวผมขอให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้กำกับเรื่องนี้กันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับผู้กำกับนะครับก็คือคุณณัฐพลบุญประกอบ สำหรับผลงานที่ผ่านมานะครับก็มีสารคดีเชื่อบ้ากล้าก้าวที่เล่าเรื่องราวของพี่ตูนบอดี้สแลมที่วิ่งเพื่อรับเงินบริจาคนะครับช่วยเหลือเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ และนอกจากนี้นะครับยังมีสารคดีเรื่อง Come and See ที่พูดเรื่องวัดธรรมกาย และนอกจากนี้คุณณัฐพลยังมีส่วนร่วมในการเขียนบทภาพยนตร์เรื่อง One for the Road และ Succeed รวมไปถึงเมไหนไฟแรงเฟลอร์ และยังเคยเป็นนักแสดงสมทบในภาพยนตร์เรื่องฟรีแลนซ์ห้ามป่วย ห้ามพัก ห้ามรักหมอ เอาละครับ ผมเกริ่นมาพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมว่าเรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันเลยดีกว่านะครับว่าแต่ละคนจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อซีรีส์ไทยเรื่องนี้บ้าง สำหรับความคิดเห็นแรกนะครับด้วยความที่โปรดิวเซอร์ของภาพยนตร์เรื่อง Mad Unicorn หรือว่าสงครามส่งด่วน เคยเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับภาพยนตร์สุดฮิตอย่างฉลาดเกมโกงนะครับ ก็เลยทำให้ความคิดเห็นต่อมาเนี่ยกล่าวว่า มันจะต้องยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน แต่หากว่าโปรดิวเซอร์มาจากฉลาดเกมโกง และนอกจากนี้บุคคลจริงก็อยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ด้วย ในฐานะนักแสดงรับเชิญ เขารับบทเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว คนต่อมานะครับ คนนี้เขาแนะนำตัวว่ามาจากประเทศสเปนนะครับ ก็กล่าวว่าฉันมาจากสเปน ซีรีส์เรื่องนี้ทำให้ฉันและเพื่อนๆประทับใจมาก โปรดออกซีซั่นที่ 2 ด้วย เช่นเดียวกับความคิดเห็นต่อมาที่กล่าวเสริมว่าเป็นซีรีส์ที่มีเรื่องราวดีมากๆ ฉันอยากให้มีซีซั่น 2 จริงๆ มันเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดของ CEO ที่มีภูมิหลังต่างกัน 2 คน แถมตอนจบอย่างสุดยอดมาก ต่อมานะครับให้ข้อมูลว่าบางส่วนเป็นเรื่องจริง บางส่วนก็ไม่ใช่ บางส่วนทำเพื่อความบันเทิง เพื่อให้ซีรีส์สนุกขึ้น แต่ฉันว่าจบแบบซีซั่นเดียวก็สมบูรณ์แบบแล้ว ฉันว่ามันจะดีกว่าที่จะไม่มีซีซั่น 2 ความคิดเห็นต่อมากล่าวถึงตัวละครในเรื่องนะครับว่า บ้าเอ้ย คนเอเชียเนี่ยหน้าตาเหมือนกันหมดเลย นักแสดงหญิงที่เขียนบนกระจกเนี่ยหน้าตาเหมือนคนเกาหลีเลย หน้าตาคล้ายกัน ต่างกันก็แค่พูดคนละภาษา ต่อมาครับกล่าวว่ามันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ดูเหมือนว่าจะมี4แบรนด์ที่แข่งขันกันเพื่อผูกขาดในบริการนี้ หนึ่งในนั้นก็คือ Flash แม้แต่เพื่อนที่โดนไฟเผาก็ยังเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ต่อมากล่าวถึงเรื่องราวในซีรีส์ว่าที่ CEO ของ Flash ไล่พนักงานคนแรกของเขาออก เป็นเพราะว่าเขาโกง แต่ว่าเขาก็ยังคงดูแลพนักงานคนนั้นต่อไป ต่อมาครับแชร์มุมมองว่าเพิ่งดูซีรีส์นี้จบไป 9.7 เต็ม 10 ชอบมาก โอ้พระเจ้าเรื่องนี้ดีมาก ฉันเพิ่งดูรวดเดียวจบ มีซับอังกฤษหรือพากย์เสียง ฉันเชียร์สันติทั้งซีรีส์เลย แล้วจากเมนนี้นะครับก็มีคนกล่าวเสริมว่าเหมือนกันเลย ดูไปแล้ว2รอบ 100,000 เต็ม 10 นี่อาจจะเป็นซีรีส์ที่ดีที่สุดประจำปีนี้ก็ได้ คนต่อมาครับ ฉันชอบซีรีส์เรื่องนี้มาก ฉันคิดว่าทุกอย่างดีมาก นี่เป็นซีรีส์ไทยเรื่องแรกใน Netflix ที่ฉันดูและก็ชอบมันมาก แล้วจากเมนนี้ที่บอกว่าเป็นซีรีส์ไทยเรื่องแรกที่ดูนะครับ ความคิดเห็นต่อมาก็กล่าวเสริมว่ามีซีรีส์ไทยอีกมากมายที่คุณควรต้องดู ส่วนเรื่องนี้มันเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมในการดูแบบรวดเดียว ซีรีส์ดราม่าเรื่องนี้ฉันให้คะแนน 10 เต็ม 10 ต่อมาครับแชร์มุมมองว่าปกติแล้วฉันไม่ค่อยดูซีรีส์บน Netflix ยิ่งไม่ต้องพูดถึงซีรีส์ที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเลยด้วยซ้ำแต่ว่าบังเอิญที่ฉันไปเจอซีรีส์เรื่องนี้เข้า มันเป็นซีรีส์ที่บ้าคลั่งมาก เรามาดูซีรีส์ดีๆบน Netflix กันเถอะ ใครที่ยังไม่ได้ดูรีบไปสมัครเลยตอนนี้อ้อฉันดูจบทุกตอนแบบรวดเดียวจบเช่นกัน ต่อมากล่าวอ้างอิงไปถึงภาพยนตร์ไทยอีกเรื่องอย่างหลานม่านะครับว่ามันเป็นซีรีส์ที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งในปีนี้ หวังว่า Mad Unicorn จะคว้ารางวัลออสการ์ครั้งหน้า ในความคิดของฉัน มันดีกว่า How to Make Millie Before Grandma Die ซะอีก ต่อมาครับ นี่คือซีรีส์ที่เหมือนกับว่านั่งรถไฟเหาะตีลังกา ชอบมาก ตอนแรกได้คิดว่าจะดูวันละตอน 2 ตอน แต่ว่าดูแล้วก็ติดใจ จนต้องดูรวดเดียวจบ มันคุ้มค่าแก่การดูอย่างแน่นอน ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ GDH Thailand โปรดผลิตผลงานแบบนี้อีก เอาละครับ ความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่พูดถึงซีรีส์ไทยใน Netflix หรือว่า Netflix นะครับ เรื่อง Mad Unicorn หรือว่าสงครามส่งด่วนก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้ว หรือว่าใครที่ดูเรื่อง Mad Unicorn หรือว่าสงครามส่งด่วนกันจนจบแล้วนะครับ มีความคิดเห็นหรือว่าเรื่องราวอะไร อยากจะแชร์ก็สามารถแชร์กันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็จะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ